พาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้ ไปลุ้นด้วยกันว่าจะมีไหมนะจ๊ะ เข้าป่าทุกมื้อทุกมื้อจ้า ระยะนี้เนาะ ก็มาถึงป่าแล้วจ้า ป่าคือแห้งแท้เนาะ เนาะ มีบ่เนาะ มีไหมเนาะ ป่ามี คือแม่นเขาเจ้ามาเก็บเบิดแล้วบ่จ้า เข้าป่า เข้าป่า ป่าแปนดีดีจ้า น้อง มาถึงก็เป็นเส้นเป็นสายเลย ปาด ปัด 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 ปาด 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 โอ้ย เหลืองเอือเหือเลยพี่น้อง พุ่น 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 เต็มสายทางอีกพุ่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ พุ่นน่ะ เดี๋ยว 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 โสภาย่างเลาะก่อนเด้อจ้า ปาด แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ นี่ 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 เต็มสายทางเลย แสดงว่าบ่ทันได้มีคนมาจ้ะนี่ มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว มื้อนี้มากับพ่อใหญ่เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่มาส่ง บางมื้อก็มาผู้เดียวจ้า มาผู้เดียวพ่อใหญ่มาส่ง บางมื้อก็บ่ได้มากับหมู่กับพวกเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องบ่สิบ่เข้าใจจ้ะว่า ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่พี่น้องเอ้ย ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่ใช้ชีวิตแบบอยู่ไผอยู่มันแบบสันโดษจ้ะ ถ้าว่างก็จั่งค่อยได้มานำกันเนาะ บัดที่ว่าคือบ่เห็นผู้นั้น คือบ่เห็นผู้นี้ เคยมานำกัน คือบ่มา บาดว่าไปว่าเนาะ นี่แหละจ้ะ ชีวิตเมืองนอกก็คืออยู่ไผอยู่มัน ผู้ใดยากธุระปะปังก็บ่ได้ไปได้มานำกันจั่งซี้นะ โอ้ย สะออนแฮงพี่น้องเอ้ย ได้หมดนะ นี่ได้หมดนะ นี่กำลังสิพ่นดินจะจ่งไว้ก่อน ออกเป็นแปนจ้ะ วันนี้มาป่าเป็นแปน ได้อยู่นะนี่ สะออนแฮงพี่น้อง สะออนแฮง จั่งใดมาฮอดเป็นเส้นเป็นสายเหลืองอือหืออยู่เพิ่นนะ สิก็ได้จ้ะ อู้นพ่อใหญ่ <laughs> ย่างหาอยู่พุ่นจ้ะ บอกว่าอย่าบ่ต้องเข้าป่านำดอก ถ่าอยู่รถซั่น รถจอดอยู่นี่จ้ะ ยังมาอยู่ โอ้ย ว่าสิฉีดอันยากันยุงก็ลืม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหมู่นี่ หมู่นี่ หมู่นี่ Inte små you want titta, har man titta?
Ja, men ja, ja, ja.
ปื๊ด เหลืองเออเฮออีกแล้ว เต็มกลางทางอีกแล้ว มันบ่น้อยเด้อพ่อใหญ่เอ้ย มันดอกใหญ่แล้ว
Det är bara små.
เล็กๆ จังใดเดี๋ยวนี้มาเบิ่งได้เป็นหยัง อุ้ย ฝรั่งบ่รู้จักเห็ด ฮะ มันก็เต็มหมดละตี้ มันก็เต็มหมดละตี้เจ้า เจอทองคำแล้วเจอขุมทรัพย์แล้วมื้อนี้
Här har du fler sen.
อ๋อเหรอ โอ้ย
Plocka duktigt här för Johan på mat.
ติดตา โอ้ย โอ้ยว่าสิอันสิจากันยุ่งกันลืมมาหอดป้าเฮ็ดเราก็ลืมไปนี่เอา บุยบุยบุย พี่น้อง ถ้าแม่นใหญ่นี่ไปบ่เบิดได้นี่นี่นี่เห็น บ่
Den börjar komma lite grann. Titta.
คุณน่ะ
Blueberry.
บลูเบอร์รี่แล้วมันบ่อันนั้น มันบ่ทันได้ใหญ่ ทันได้ฮอดเดือนมันเนาะ เพิ่นมาหาเก็บบักบลูเบอร์รี่เพิ่นว่ามันนั่นเพิ่นมาทวงบักบลูเบอร์รี่ว่ามันคือบ่ทันใหญ่ว่าซั่น ตอนนี้เก็บเห็ดก้อนพ่อใหญ่ เจ้าฟ้าเว้าสวนข่อยกำลังพาก ให้พี่น้องฟัง <laughs> โอ้ย จงไว้จงไว้ซุมนี่ทั่ว เบิ่งนี่ ออกอยู่เป็นเปลี่ยน
De är så små så.
นี่พี่น้อง นี่อีกโตแล้วนี่
Där.
เหลืองอือหืออยู่เป็นพี่น้อง อันนี้ก็แผ่นดินเพิ่งเห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ ปูนส่วนอยู่น้ำหยานะแม่นหมดได้จ้ะเนี่ย
Den här, jag ska inte ha den.
โอ้ เดี๋ยวค่อยเก็บเอา
De är så små.
เก็บใส่กระตานี่ นี่เห็นบ่เฮ็ดหมู่เดียวนี่
Det är äckligt.
เออเล็กๆกันละ มันก็ซ้ำนี่ละเฮ็ดนะนะ
Här under här. Här.
เอออย่ามาหาเหยียบแม่ล่ะอย่าไปย่างเหยียบแม่ล่ะโอ้ย
Titta här.
แว่นตาอยู่บนแว่นตา
Titta.
เออ <laughs> มาย่างหาเหยียบเห็ดคนมันเราไม่เห็นแล้วโอ้ย เดี๋ยวสิย่างหาเก็บเอาดอกนะ <laughs> ให้สิตีกัน ป้าดพี่น้องมึงเด้อ พุ่นน่ะพ่นผู้ยุพี่เงี้ยอยู่จ้ะนี่ มาเก็บซอยดิจ้ะมาเก็บซอยมาเก็บซอยมาเก็บซอย อยากมาเก็บซอยจ้ะ
Det är någon som har varit här och plockat sig.
บรวีเข้ามาพอกกะ
Oj, här har varit och plockat. Titta, man lämnar såna här stora. Titta.
เอาเป็นพี่นี่เลย คุณน่ะ
Här är någon som har varit och plockat sig.
โอ้ยคนย่างเหยียบตัวนี้โอ้ยผู้ใดก็มาย่างเหยียบวะ เพิ่นก็มาออกอยู่ไกลหนทางเนาะคนก็ย่างเหยียบจ้ะ ย่านฝนตกด้วยพี่น้องย่านฝนตกก็ฟ้าวเจ็บไปจ้ะ มื้อนี้จะไปตัดขาอยู่บ้านฟ้าครึ้มโพด เดี๋ยวฝนตก พูดนะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ เปิดออกไงขึ้นไงขึ้นมึงแน่มึงแน่พูดนะ กำลังงามๆจ้ะกำลังงามๆ ฝรั่งก็เกิดมันเก็บเห็ดเสร็จแล้วพี่น้องเห็นเห็ดมาเห็นเห็ดออกก็อยากมาเก็บน้ำบวกถ่ายอยู่รถกับบ่ถ่าเสร็จแล้วเพิ่น โอ้ย คักหลาย
Där, nu stampar den nästan.
โอ้เหยียบ
Du behöver inte filma hela tiden.
โอ้ยที่ตา ยก เหยียบ
Oj, här var stor. Titta vilka stora.
Vänta, vänta. คนมาเก็บซอยมื้อนี้
Titta.
โอ้ ป้าดอกใหญ่แล้วบุ้ยผู้โยพี่เจเลยพี่น้องเห็นบ่แม่นมือเลยจ้ะนี่
Inte låta sådär oj.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย พี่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  นะดอกบักใหญ่นึง เออแม่นหมดเลยดินี่พุงลุพี่ใหญ่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บออกก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน มันอดบ่ได้เนาะแล้วว่าคือของแห้งแต่ว่าซั่นมันอดบ่ได้ ก็ยังว่ามันสะอ่อนเห็ด เนี่ยเจ้าก็เหยียบด้วยนี่ ว่าแต่เฮาเหยียบ น้องเห็นบ่ โอ้ยหมานอีกแล้ววันนี้หมานอีกแล้ว แต่ที่ตะยูวันทิตาฮะ พูดน่ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆเลยนี่ ป๊าดโธ่ กำลังงามๆ ทั้งนั้นเลยนี่ กำลังสวยๆ ทั้งนั้นเลย ส้นอยู่หญ้าจ้ะ ส้นอยู่หญ้า ส้นอยู่หญ้าบ่นะ ปีนออกแม่นหมดเลย คุณน่ะพี่น้อง แตกปุญโญพี่เยอยู่ มึงนี่ สะออนคักกะจังวะ ไปทางใดล่ะ อันพี่น้องว่าเก็บเท่ายายโสเห็ดนั่นนะ อย่าถ่ายหลายพะนะว่า ก็อยากถ่ายเห็นบรรยากาศนำจ้ะพี่น้อง ถ่ายอยากให้เห็นบรรยากาศนำเนาะ ในป่าในดงจังซี่นะ คันสิเห็นตั้งแต่ดอกเห็ดหลาย มันสิบ่เป็นตาเบิ่งนะพี่น้อง อยากให้เบิ่งบรรยากาศพร้อมจังซี่นะ แต่ก็ยายโสก็สิพยายาม อันใดที่มันอันนั้นก็สิตัดออกเนาะจ้ะเนาะ งามหลาย งามหลาย สวยมากเนาะ พ่นหญ้าผู้ยุพี่ยิขึ้น โอ้ย ได้เด้อจ้ะ ได้เด้อนี่ ขาใหญ่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง เหลืองเออเฮออีกแล้ว เนาะ พ่นผู้ยุพี่ยิอยู่พุ่น ห้ามจ้ะ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ฝนจะตกรำ อันนี้แตก เอาเลย ได้ ได้ ได้จ้ะ เห็นบ่ อ๋อ เดี๋ยวนะ เตรียมสายทางไปเลยจ้า โอ้ย มีแต่ขี้ละเงียพี่น้อง อันนี้กำลังสิเกิดจ้ะ กำลังจะโต เก็บเอาจักดอกสองดอกก่อนนะ สิก็เอารถนี่จ้ะ นี่อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง แผ่นดินเพลิงไปเลย ป๊าดโธ่ พี่โตบักโม่บักแตง ได้บ่นี่ ได้บ่นี่ เอาจักดอกสองดอกก่อนจ้ะ โอ้ย ง่ายขึ้นมานำ ซุมนี้จงเพิ่นไว้ก่อนจ้ะ จงเพิ่นไว้ก่อนเนาะ ก็ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่นี่ น่ะเห็นบ่ ขายาวก็เก็บไปเลยจ้า น่ะพี่น้อง เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่จ้ะ คันเอามันก็ต้องได้เอาเบิดเนาะ เพิ่นก็สิง่ายขึ้น อันใดพ่อจงก็จังจง ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้า ซุมนี้จง บู๊ยสะอ่อนคักสะอ่อนเนี่ยจ้ะ จงเพิ่นไว้จ้ะไผมาพ้อก็เอาโลดเด้อไผมาพ้อก็ได้ เดี๋ยวยายโสสิย่างกลับบ้านก่อนจ้า ฝนก็สิตกห่ำจ้าขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งตาต้นจนจบได้จ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า
넌.